สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนสายพันธุ์มะม่วงคือการเสียบข้างมะม่วง จากมะม่วงแก้วขมิ้นเป็นมะม่วงมันขุนศรีค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นก็จะมีราคาที่ค่อนข้างถูกเราจึงเปลี่ยนสายพันธุ์เป็นมะม่วงมันขุนศรีซึ่งจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงค่ะ เมื่อเราเสียบข้างแล้วเขาเริ่มที่จะแตกยอด งามๆแบบนี้แล้วเราควรทำอย่างไรเพื่อให้ กิ่งที่เราเสียบยอดนั้นโตเร็ว ต้นนี้เราก็เสียบข้างเอาไว้สองกิ่งค่ะ มะม่วงมันขุนศรีก็เริ่มที่จะแตกใบทั้งสองกิ่งแล้วค่ะ กิ่งนี้ก็เริ่มที่จะแตกใบออกมาเล็กน้อยค่ะ ส่วนวิธีที่จะทำให้มะม่วงที่เราเสียบข้างนั้นโตเร็วเราก็ควรที่ จะตัด กิ่งต้นพันธุ์เก่าเขาออกค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำการตัดเราก็จะใช้เป็นเลื่อยค่ะ ค่อยๆเลื่อยเขาออก เราอย่าใช้มีด เพราะมีดนั้นก็จะเวลาที่เราฟันก็จะแรงทำให้กระทบกระเทือนต่อยอดของกิ่งที่เราเสียบเอาไว้ค่ะ ต้นพันธุ์ที่เราเสียบยอดเราก็จะใช้ต้นรุ่นๆขนาดนี้ค่ะ ถ้าเราใช้ต้นแก่ เขาก็จะแตกช้าค่ะ นี่ค่ะเราก็ตัดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยอดใหม่เขาก็จะพุ่งแรงและเร็วมากเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมีดมากรีดเทปพันกิ่งนั้นออกค่ะ เพราะกิ่งนี้ก็เริ่มที่จะติดปีแล้วค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนเราก็จะเปลี่ยนสายพันธุ์เขาได้ง่ายและเร็วเป็นอย่างมากเลยค่ะ เชือกเราก็ตัดออกด้วยค่ะ แผลที่เราเสียบค้างเอาไว้ก็ติดแน่นอีกด้วยค่ะ ยอดก็จะ ยอดพุ่งและใบใหญ่เลยค่ะ ส่วนอีกกิ่งหนึ่งเขาก็เริ่มที่จะมีใบแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเทปออกบางส่วนเพื่อให้ยอดเขาพุ่งออกมาค่ะ กิ่งนี้เราก็จะเอาเทปพันกิ่งออกเพียงเล็กน้อยค่ะ เพราะยอดเขาเพิ่งออกเพียงนิดหน่อยค่ะ เมื่อไม่มีกิ่งพันธุ์ของต้นเก่า กิ่งใหม่เขาก็จะเริ่มพุ่ง และก็จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ นี่คือเคล็ดลับดีๆ เพื่อให้ต้นเสียบข้างนั้นโตไวแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ